สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคำศัพท์ประจำสัปดาห์ที่ 19 นะคะ ซึ่งเป็นวิชา Norsk นะคะ วิชา Norsk ก็จะมีคำศัพท์ต่างหาก คลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคำศัพท์แล้วก็ประโยคภาษานอร์เวย์ประจำสัปดาห์ที่ 19 ก็จะเป็นคำศัพท์คำกริยาหรือว่า verb ส่วนคลิปนี้อาจจะลงช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าทำไม่ทัน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนวิชานี้แน่นอนอาจจะเป็นคำศัพท์ที่หลายๆ คนจำเป็นจะต้องเรียน ซึ่งในวิชา Norsk เขาก็จะมีคำศัพท์ที่เราเรียนอาจจะเรียนต่อเนื่องบางทีถ้าอยู่ในสัปดาห์ที่ 20 นะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์สัปดาห์ที่ 19 ถ้าเป็นสัปดาห์ที่ 20 บางทีในห้องเรียนเขาก็ต้องมีการทบทวนหัวข้อเดิมๆด้วย บางทีเราก็จะต้องฝึกใช้ฝึกจำด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรียนไปแล้วแล้วก็แล้วไปเลยฝากครูไว้ที่โรงเรียนนั่นแหละ อันนี้ไม่เอานะคะ ก็ต้องมาฝึกด้วยเนาะ โอเคค่ะ วิชา Norsk นะ Norsk uke 19 19 นะคะ สัปดาห์ที่ 19 ดูคำแรก et kart et kart kart นะคะ kart ครูไม่ได้เขียนรอเรือไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามันออกเสียงยากก็คือ kart นั่นแหละ kart ได้นะคะ et kart ให้มีตัว r ด้วยเบาๆนะคะ ถ้าเป็น cut อย่างเงี้ยเฉยๆ มันจะเป็นแมว แต่ว่าเป็น en katt en katt แปลว่าแมวนะคะ อันนี้ et kart แปลว่าแผนที่ article เป็น et นะคะคำต่อไปคือ en globus en globus นะคะ globus ก็คือลูกโลกจำลอง ลูกโลกจำลองนะคะ ปัจจุบันนี้หลาย ๆ โรงเรียนก็ยังใช้อยู่นะคะ เพราะว่าบางทีดูในดิจิทัลหรือว่าดูในคอมพิวเตอร์บางทีมันก็เป็นภาพหรือว่าเป็นวิดีโอ แต่ส่วนมากก็ยังจะมีอยู่ก็คือลูกโลกจำลองนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นโลกเห็นทวีปต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้น อ๋อ นอร์เวย์อยู่นี่นะ อยู่ทางไปขั้วโลกเหนือนะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เมืองไทยอยู่ตรงแถวแถวเส้นศูนย์สูตรนะ ถึงร้อน แถวขั้วโลกใต้ มันก็จะมีน้ำแข็งประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้เห็นการที่เรียนเกี่ยวกับโลกของเราหรือว่าเกี่ยวกับแผนที่ค่ะ En sekk En sekk En sekk คือกระเป๋านะคะ คือกระเป๋า กระเป๋าที่อย่างเช่นเราไปโรงเรียนนั่นแหละ กระเป๋าไปโรงเรียนนะคะ En ransel En ransel En ransel ก็คือเป้นะคะ อันนี้ครูเขียนผิดนะคะ ไม่ได้แปะ เขียนเป้อย่างนี้นะคะสระเอปอปลาไม่ถูกนะเป้ เป้สะพายหลัง หรือว่าก็จะเป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นเป้สะพายหลังได้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราไปโรงเรียน ถ้าสองคำนี้ก็คือหมายถึงกระเป๋า หมายถึงกระเป๋าสะพายนะคะ Ei rekke Ei rekke อันนี้อย่างเช่น rekkehus หรือว่า บ้านที่เป็นแถว บ้านที่เป็นชุดชุดชุดคล้ายๆกัน Ei rekke ก็คือเป็นแถวเป็นชุดนะคะ เป็นแถวเป็นชุด ทบทวนนะคะ En sekk En sekk En ransel En ransel Ei rekke Ei rekke Ei huske Ei huske Huske ถ้าเป็นคำนามนะคะ คำที่เราเรียน ตั้งแต่แผ่นแรกเมื่อกี้นะคะ จนมาถึงแผ่นนี้ก็คือคำนามนะคะ ลืมบอกไป <laughs> เป็นชื่อคำนามนะคะ ที่มี article article หรือว่า article I S N อยู่ข้างหน้านี้เป็นคำนามหรือว่า substantive นะคะ Ei huske ก็คือชิงช้า ที่สนามเด็กเล่นก็จะมีชิงช้าเด็กๆเล่นด้วยนะคะ Ei runse Ei runse ก็คือชิงช้าเหมือนกัน สองตัวนี้แปลว่าชิงช้าที่เด็กๆไปนั่งแล้วก็แกว่งไปแกว่งมานะคะ อาจจะมีหลายรูปแบบแต่เราเรียกเป็นภาษาไทยว่าชิงช้า ชิงช้าที่เด็กนั่งเล่นนะคะ ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์นะ ชิงช้าที่เด็กนั่งเล่นนะคะ เขาเรียกว่า ei huske หรือว่า ei runse แล้วตรงสนามเด็กเล่นมันก็จะมี กระดานสไลด์นะคะ กระดานสไลด์ อีกแบบหนึ่ง หรือว่า ปีนบันไดขึ้นไปแล้วก็สไลด์ลงชืด อันนี้เขาเรียกว่า ei sklie Ei sklie นะคะ ei sklie ก็คือกระดานสไลด์ ทบทวนด้วยกันนะคะ Ei huske Ei huske Ei runse Ei runse Ei sklie Ei sklie.
Et lekestativ, et lekestativ อันนี้ ค่อนข้างที่จะอธิบายลำบากเป็นภาษาไทย ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ให้ไปค้นดู ในคอมพิวเตอร์ในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ Lekestativ ก็คือที่เล่นของเด็ก ที่เล่น ของเด็กก็คือ ที่นี่มันก็จะเป็นสำเร็จรูปมา ก็คือ ซื้อเป็นเซตมานำเป็นเซตมามาจัดตั้งไว้ประกอบให้มันแน่นหนาไม่ล้มทับเด็ก อันนี้เขาเรียกว่า lekestativ นะคะ lekestativ อาจจะเป็น ปีนก็ได้ สไลด์ลงมาก็ได้ อาจจะมีตะข่าย ปีนป่ายก็ได้นะคะ lekestativ Et hoppestrikk et hoppestrikk hoppestrikk ก็คือหนังยางสำหรับกระโดด หนังยางสำหรับกระโดด ไม่ใช่เชือกกระโดดนะคะ เชือกกระโดด มีอีกคำหนึ่งนะคะ hoppestrikk strikk ก็คือหนังยางนะคะ strikk คือหนังยาง hoppe hoppe เนี่ยก็คือการกระโดด hoppestrikk ก็คือหนังยางสำหรับกระโดดนะคะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเต้นหนังยางนะคะ <laughs> เอาขยับขึ้นขยับขึ้นแล้วก็เต้นกระโดด ห้ามแตะ ห้าม ไปสัมผัสกับยาง คุณก็จะได้กระโดดขึ้นสูงสูงสูงเรื่อยๆนะคะ ทบทวนค่ะ Et lekestativ, et lekestativ, et hoppestrikk, et hoppestrikk. Et hoppetau, et hoppetau อันนี้คือเชือกสำหรับการกระโดดนะคะ เวลาที่เราจะกระโดดเชือกเราต้องใช้ hoppetau หรือว่า เชือกกระโดด ดูคำนี้นะคะ hoppe hoppe ก็คือการกระโดด tau tau ก็คือเชือกนะคะ hoppetau ก็คือเชือกสำหรับกระโดดนั่นเอง คำต่อไป å rime å rime å rime ก็คือคำคล้องจอง คล้องจองกัน คล้องจองเสียงคล้ายกัน เขาเรียกว่าคำคล้องจอง Rimord rimord นะคะ rimord rim ก็คือคล้องจอง คล้องจอง ord ก็คือเป็นคำ คำศัพท์หรือว่าคำต่างๆ rimord ก็คือคำคล้องจอง อันนี้ก็ต้องได้เรียนนะคะ ทบทวนค่ะ Et hoppetau, et hoppetau, å rime, å rime, rimord, rimord.
แผ่นสุดท้ายค่ะ คลิปนี้จะไม่ยาวนะคะ Et mål et mål et mål ก็คือเป็นประตูหรือ goal goal ใช่ไหมคะ goal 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 ประตู ก็คือประตูนะคะเวลาที่เราเตะฟุตบอลเราก็จะมีประตูนะคะ อันนี้ goal ก็คือหรือว่า mål ก็คือประตู Ei søppelbøtte ei søppelbøtte นะคะ søppelbøtte ก็คือถังขยะ พูดง่ายๆถังขยะนั่นเองไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเป็นถังมีฝาปิดหรือไม่มีฝาปิดก็ตามก็จะเป็นถังขยะนะคะ หรือว่าถังขยะในห้องเรียน ถังขยะในห้องส่วนตัว ถังขยะในบ้าน ถังขยะในที่สาธารณะ เราก็เรียกว่า søppelbøtte ก็ได้ ดูคำนี้นะคะ แต่ว่า søppel แปลว่าขยะ bøtte หรือว่า bøtte นะคะ bøtte ก็คือเป็นถังนะคะ เป็นถัง ลักษณะเป็นถัง เอามารวมกันก็คือถังขยะ อันนี้แล้วแต่ที่ที่เขาอยู่นะคะ ที่ที่เขาอยู่ ถ้ามีคนใช้เยอะก็จะเป็นถังใหญ่หน่อย ถ้าเป็นที่บ้านเรือนของเราก็จะเล็กลงมา ที่ห้องนอนของเราก็จะเล็กลงมาอีกประมาณนี้นะคะ ทีนี้คำยาก คือ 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 อันนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้ครูหัดนานมากนะคะ บางทีก็ยังออกเสียงผิดเลยนะคะ อันนี้ถ้ามันยากสำหรับหลายๆคนก็คือฝึกคำนี้คำเดียวเป็นวันๆไปเลยนะคะ ออกเสียงตัวนี้ก่อน คือนะคะ คือ อือ คือ ทีเนี้ย r ให้ออก r เบาๆ v นะคะ คือ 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 ก็คือถังอะไรที่เป็นกล่องเป็นถังนะคะ เป็นถังเป็นกล่องเป็นอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมที่ใส่ของได้ ก็เป็นกล่องเป็นถังแล้วกันนะคะ ตะกร้าอย่างเงี้ย ตะกร้าที่ใส่ของได้เขาเรียกว่าคือเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปฝึกนะคะ ครูไม่รู้ว่าเทคนิคมันคืออะไร แต่ว่าถ้ามันออกไม่ได้ก็คือออกทีละคำ คือ นะคะ คือ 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 นะคะ ทบทวนค่ะ Et mål et mål ei søppelbøtte ei søppelbøtte kurv kurv.
ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ก็มีคำศัพท์หลายๆคำที่เป็นรวมๆกัน คำศัพท์ คลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับวิชา Norsk นะคะ ก็จะได้รู้คำศัพท์ แล้วก็จะได้ฝึกด้วยว่ามันคืออะไร เวลาที่เราไปนั่งในห้อง เราไม่เข้าใจทุกคำก็ไม่เป็นไร แต่ว่ารู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรกัน อันนี้ก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมในการเรียนแล้วนะคะ ไม่ต้องหวังเยอะ <laughs> แล้วหวังเยอะคาดหวังเยอะเดี๋ยวจะไปโทษตัวเองนะคะ ก็คือให้เข้าใจว่าเนื้อหาโอเคเขาพูดเรื่องอะไรกัน ฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ให้รู้ว่าเนื้อหา เกี่ยวกับหัวข้ออะไร มีคำไหนที่เราจะต้องรู้ หลายๆคำเราอาจจะรู้แล้ว หลายๆคำเราไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เราเข้าใจเนื้อหาโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ อยากให้ทุกคนเรียนภาษานอร์สด้วยความ สุขนะคะ ด้วยการมีความสุข ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ